นี่เล่นดีๆ เล่นดีๆ โอ้โห รัวๆอย่างนั้นมันก็พังหมดดิลูก ฮะ รัวๆอย่างนั้นมันก็พังหมดดิ เบาๆ ฮะ เล่นดีๆดิ ใครตัดผมให้เนี่ย ดูดิ ฮะ ใครตัดผมให้ คุณแม่ตัดผมให้หนูเหรอ โอ้ ฮะ คุณแม่ตัดผมให้หนูเหรอ ปิดก่อนนี่ ปิดก่อนนี่ โอ้ เบาๆ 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 เอา เอา ไม่มี เออ กำลังสนุก กำลังสนุก
ปิดของเขา
กำลังสนุก คุณแม่ตัดผมให้หนูเหรอ หนูเป็นตาหน่อยหน่อยน้อยเหรอ ฮะ เอ้ย ตัดผมทรงเดียวกันกับพ่อเลย ฮะ ตัดผมทรงเดียวกันกับพ่อเลย ว่าแม่นตอนเดียว แฮ่งตัดผมแฮ่งคือกันครับ ฮะ <laughs> ซื้อโมบายมาให้เพิ่นเล่นพี่น้อง บอกเล่นเบาๆ ถีบบักแฮงหนึ่ง
ได้บ่ 3 มื้อ
ได้บ่ 3 มื้อบ่ปุ๊ ถีบแฮงหลาย ใครตัดผมให้ ใครตัดผมให้หนู ฮะ ใครตัดผมให้นี่ ใครตัดผมให้หนู บอกพ่อก่อน นี่ ใครตัดผมให้หนู เอา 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 นี่ กองแดง กองแดง เอา สั้น สั้นนี่ สั้นถึงบ่นี่ มันคืองอจังซี่ เอา ว้าวกรีด กรีด หนูกรีดเหยียบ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  เหยียบเหยียบ เหยียบเร็วๆ เหยียบเร็วๆ เหยียบ เหยียบเออนั่นไงมันก็ดังอยู่นะ มันก็ดังอยู่ กุดกู เหยียบ เหยียบเร็ว ปานตอนเจ้าของหน่อยๆเหลียวมึงลูกนึกว่าเหลียวมึงภาพย้อนอดีตเจ้าของ ย้อนอดีตตอนตาหน่อยเป็นเด็กน้อย ตาหน่อยเป็นเด็กน้อยก็ เป็นดัดสร้างยังชีแหละพี่น้อง นี่ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนี่ตัดผมทรงเดียวกันแหละ ว่าแม่นมึงเจ้าของตอนน้อยๆว่าแม่นย้อนเวลา ย้อนเวลาย้อนอดีตนี่แหละ ย้อนอดีตเจ้าของน้อยๆ <laughs> จะเมียนคือพอคักเนอะ จะเมียนคือพอคักเนอะ ฮะ ลูกผู้ใดนี่จะเมียนคือพอคัก จะเมียนคือพอคัก ตัดผมให้ไหมจะเมียนคือพอคัก นี่เด้คนตัดพี่น้องแค่ว่าบาเบอร์
สวัสดีจ้าพี่น้อง ตัดให้ทั้งพ่อทั้งลูกละจ้า
แค่ว่าเบอร์บ้าเอ้ยบาเบอร์ ตัดแบบ แต่ว่าเพิ่งกระตัดให้นี่เพิ่นตัดงานนี่ล่ะ ตัดให้พอคือตัดบ่ตั้งใจขนาดลูกเทิงดินเทิงนั่น ฮะ จับหัวจับหัวมัน พากันคุ้ม แต่หน่อยก็เฮงย่านจะลูกเก็บแค่ว่าจับหัวไว้ดีๆจับหัวไว้ดีๆมัน หัวล้อกันเลย
นี่ หนูตัดผมสวยไหมคะ สวยไหมลูก สวยไหม
สวย
แม่ตัดให้สวยไหมสวยไหม ฮะหนูชอบไหมลูก
เพราะว่าแพ้ว่าซื้อ แบตเตอรี่
หนูชอบไหม
อยากซื้อแบตเตอรี่ให้นี่อันนึง ไว้ตัดผมแต่หน่อยอันนึง
หนูชอบไหม
ของผู้ใหญ่กับของเด็กหน่อยมันตัดน้ำกันบ่ได้เด้อพี่น้อง
หนูชอบไหมคะ หนูชอบไหม
แพ้ว่าแต่ซื้อมาอันเล็กจะบาทก่อนเฮ้ย100 กว่าบาทเนาะ
เออสั่งใน ลาซาด้า
สั่งในลาซาด้าของใส่แบตเตอรี่เอาแม่พี่น้อง ชาร์จแบตได้เด้เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ก็เอาไว้ตัดผม
ไหม
เอาไว้ตัดผมเจ้าของไว้ตัดผมนั่นพี่น้อง
ว่าได้ตัดผมเด็กน้อยนี่ละจ้ะ ตัดผมเด็กน้อยตัดผม
เอา พ่อแม่ เหนื่อยแล้วเหรอ
ปล่อยปล่อย
เอาปล่อยปล่อยปล่อยเด้ เอาจับทำไมเนี่ย
จะกินนมดิ อยากนมบ่ เอามุดเข้าไป เอาไปเลย ลีลาอยู่นี่ละจังไรก็บ่ได้กิน เมื่อยบ่
เบิ่ง ตัดผมให้
อย่างรอเลย
ตัดผมทรงอะไรนี่ตรงแม่ตัดตรงนี้ให้ด้วยเหรอลูกมันแบ่งเหรอหรือมันเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้ตัด
อีข้างหน้าเพิ่นว่าเล็มให้แน่นี่ให้มันเสมอกันเนี่ย หนูชื่อเด็กชายเนเน่ครับเด็กชายเนเน่ครับ เนเน่ครับ เนเน่ครับ
ว่าจะเอาข้างหลังออกมันเอาออกมาเลย
โอ้พอแล้วซ้ำนั่นแหละ ทรงวินเทจเขาเอิ้นว่าวินเทจยกสูงพี่น้อง ว่าสิบากให้เพิ่นอยู่มันดิ้นโพด <laughs> วินเทจยกสูง มีปัญหาอะไรเปล่านะ หนูเก่าอ่ะมีปัญหาอะไรเปล่า วินเทจยกสูงโอ้โห ตัดได้สวยมาก <laughs> ดิ้นดูหลายตัดยาก ตัดยาก คนหนึ่งก็จับหัวคนหนึ่งก็ ไถแบตเตอรี่ยน ตัดยากเด้นี่โมเมนตัดธรรมดาส่วนสิได้ทรงนี่พี่น้อง วินเทจ
ส่งหยังวุ้น
มันอาจสิสมว่าเสมอกันเพราะว่าเรื่องเสียเด็กน้อยก็ดิ้นเนาะมันก็ได้ตัด แต่ว่าผมนี่ยาวเร็วอีหลี
อืม แล้ว
ยาวเร็ว
เส้นใหญ่ห้อง
ขนาดเพิ่งโกนไปได้นี่เนาะ เพิ่งโกนผมไฟไปตอนนั้นก็ กลับมายาวแล้วยังมันแทงหูแม่พี่น้อง ก็ได้ตัดออกให้เล็มออกให้ เพราะว่าปู่กับย่าไปหาปู่กับย่าปู่กับย่าบอกตัดออกเด้อว่าท่าน เอาแบตเตอรี่
โอ้โหคือรอแถวะ
ขึ้นรอเถอะวะ
ฮะ
ฮะเดี๋
นี่
ยวนี่หันหน้ามานี่
นี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่หืม
หันหน้ามานี่ หนึ่งสองสามถ่ายรูปเนี่ยนี่ เอ้ย เอ้ยบ่เห็นค่ะเออเออได้ละ อะ อะ เอ้
ขี่ไหม
ยขี่หมา แม่มาทันอาบน้ำ
มาท่านอาบมาสุกคนเหรอ
อืม
ยังมันชื่นใจ บ่อาบน้ำก็ชื่นใจ
เอ้า
เอา
คือดัง คือดัง
ไปกดเอา
เอ้าคือดังลูก ผู้ได้เล่นนะ
ไม่ได้เล่นพ่อแม่ละลูก
ตัดผมไม่ลอกกว่าเดิม
เขา8 โมงแล้วไปตลาด